บ้านเดี่ยวที่อยู่ติดกับส่วนกลาง แค่เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วค่ะ และมาในดีไซน์ใหม่สุดพิเศษ ด้วยมุมมองหน้าบ้านกว้าง เปิดรับทิวทัศน์แบบ 180 องศา โดดเด่นด้วยการจัดวางฟังก์ชันภายในบ้านที่เป็นสัดส่วน ตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตของทุกคนได้อย่างลงตัว กับโครงการคาซ่าวิววงแหวนจตุโชติค่ะ
โครงการตั้งอยู่ซอยวงศกร 1 แขวงสามวาตะวันตก เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร เดินทางสะดวกเชื่อมต่อถนนสายหลัก อาทิเช่น ถนนกาญจนาภิเษก ถนนสุขาภิบาล 5 ถนนสายไหมเป็นต้น อีกทั้งยังรายล้อมด้วยสถานที่สำคัญมากมาย เช่น เดอะกรุ๊ปหทัยราษฎร์ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เบญจมราชาลัย มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น โรงพยาบาลสายไหม ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอส์แลนด์ เซ็นทรัลรามอินทรา และอีกมากมาย
Main gate เข้าออกด้วยระบบ Easy Pass และมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัย 24 ชั่วโมง และยังเป็นแบบ Double Gate อีกด้วย บอกเลยนะคะว่าความปลอดภัยเนี่ยหนาแน่นแน่นอนค่ะ ในโครงการนะคะมีสวนขนาดใหญ่ที่สามารถออกมาวิ่งออกกำลังกายในยามเช้า หรือว่าพาเจ้าสี่ขามาเดินเล่นในตอนเย็นก็ได้ค่ะ ส่วนคลับเฮาส์มีห้องฟิตเนสสำหรับลูกบ้าน และมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่แบ่งเป็นสระเด็กและสระผู้ใหญ่ไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดินเพลินๆจากคลับเฮาส์ค่ะ ก็มาถึงตัวบ้านของเราแล้ว ซึ่งบ้านของเรานะคะ เป็น type แบบ The Crown มีฟังก์ชันบ้านแบบ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ มากับเนื้อที่ 61.7 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 160 ตารางเมตร เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหลังนี้เรา renovate อะไรให้บ้าง เริ่มจากโรงจอดรถของเราก่อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ได้ skim สีภายนอกภายในให้ใหม่ ซึ่งสีภายนอกตรงนี้นะคะ เราก็ได้ทาเป็นโทนสีเทาเข้มอ่อนตัดกันทำให้บ้านเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมา พอเข้ามาในตัวบ้านนะคะ เราก็ได้ทาผนังสีภายในนะคะ ให้เป็นสีขาวตัดกับขอบหน้าต่างสีดำตรงนี้นะคะ ได้อย่างสวยงามและอย่างที่น้องไมค์บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เขามีการจัดวางฟังก์ชันสัดส่วนได้อย่างลงตัวตอบโจทย์กับทุกคนในบ้าน อย่างตรงนี้นะคะ เราสามารถทำเป็นมุม living area นะคะ วางโซฟาขนาด 5-6 ที่นั่งนะคะ ให้ทุกคนภายในครอบครัวเนี่ยมาร่วมทำกิจกรรมกันตรงนี้ได้เลย ในส่วนทางด้านนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆเลย ทุกคนสามารถนะคะ จัดเป็นโซนรับประทานอาหารแยกกับโซนเมื่อกี้ได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถจัดได้ตามความต้องการของลูกค้าเลย หรือว่าจัดมุมนี้นะคะ เป็นฟังก์ชันการใช้งานตามที่ทุกคนต้องการได้เลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆเลยครัวเป็นกระจกใสนะคะ เป็นการพรางสายตาทำให้ห้องเนี่ยดูไม่อึดอัดและก็กว้างขึ้นด้วย เคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ เราปูให้ใหม่โดยใช้กระเบื้องเป็นโทนสีเทาให้เข้ากันกับตัวบ้านได้ดีค่ะ และชั้นหนึ่งยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องกันค่ะ และในชั้นที่1นะคะก็ยังมีห้องอเนกประสงค์ที่อยู่ชั้นล่างอีก1ห้องค่ะมีเนื้อที่ขนาด 8 ตารางเมตรนะคะถึงจะดูเล็กแต่จริงๆแล้วไม่เล็กเลยค่ะเพราะสามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานชั้นล่างก็ได้ตามความต้องการเลยค่ะ ห้องน้ำในชั้นที่1นะคะก็เป็นกระจกยาวที่ทำให้ห้องน้ำเนี่ยดูกว้างขึ้นแล้วพื้นกระเบื้องนะคะก็เป็นสีน้ำตาลออกทางโทน warm ตัดกับสีผนังที่เป็นสีน้ำตาลได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ในส่วนของบันไดนะคะเราก็ได้ขัดไม้ทำสีธรรมชาติค่ะและในตรงชานพักนะคะก็มีช่องแสงขนาดใหญ่ที่ได้รับแสงส่องสว่างตลอดทำให้พื้นที่ตรงนี้ดูไม่มืดทึบเลยค่ะ มากันที่ห้องแรกนะคะของชั้นที่2จะเป็นห้องนอน Master Bedroom ค่ะตัวห้องนะคะมีเนื้อที่ขนาด 17 ตารางเมตรพื้นชั้นที่2ตรงนี้นะคะเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นของ SPC ค่ะห้องนอนเนี่ยกว้างใหญ่สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างครบครันเลยและก็มีหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายแถมยังมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะเดี๋ยวน้องไม้พาไปดูกันค่ะ และห้องน้ำใน Master Bedroom นะคะก็มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะโดยมีประตูกระจกใสกั้นให้อย่างชัดเจนส่วนชักโครกนะคะเป็นแบบปุ่มกดของ American Standard สะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ และในส่วนของห้องนอนที่2นะคะก็จะอยู่ทางโซนหน้าบ้านซึ่งห้องนอนนะคะก็จะมีขนาดอยู่ที่ 8 ตารางเมตรค่ะสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างครบครันตามต้องการแน่นอนและก็มีกระจกล้อมรอบแบบนี้นะคะทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งโล่งรับลมได้ดีมากๆเลยค่ะ และในส่วนของห้องนอนที่3นะคะจะเป็นห้องนอนฝั่งหลังบ้านค่ะมีขนาดเนื้อที่พอๆกับห้องนอนที่2เลยค่ะถึงจะดูเล็กแต่จริงๆแล้วไม่เล็กนะคะหรือไม่อยากทำเป็นห้องนอนก็สามารถจัดเป็นห้องทำงานในชั้นที่2ก็ได้ตามความต้องการของแต่ละครอบครัวเลยค่ะ และห้องที่จะพามาดูห้องสุดท้ายนะคะก็คือห้องน้ำชั้นกลางค่ะตรงนี้นะคะเราก็มีการแบ่งโซนเปียกและก็โซนแห้งไว้ให้อย่างชัดเจนค่ะโดยมีประตูกระจกสไลด์กั้นแบบนี้นะคะสะดวกมากๆเลยสุขภัณฑ์นะคะเป็นของ American Standard เช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการคาซ่าวิลล์วงแหวนจตุโชติบอกได้เลยนะคะว่าหลังนี้เนี่ยตอบโจทย์ทั้งทำเลและรายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันพร้อมกับฟังก์ชันภายในบ้านที่แบ่งสัดส่วนมาให้กับทุกคนภายในครอบครัว ใครนะคะที่กำลังหาบ้านในทำเลนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ และคลิปต่อไปนะคะ รีวิวบ้าน by Capital Asset จะพาไปชมบ้านหลังไหนนะคะ ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องไม้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับ Capital Asset บ้านที่ใช่ตรงใจคุณ